ครับมาแล้วนะครับนะโตโยต้าอัลติสครับนะ หนึ่งจุดแปด HYBRID ครับนะมาแล้วใครตามหาอยู่รีบๆเลยนะ ปี สองพันยี่สิบ ครับนะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ครับนะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับนะ ราคาบอกเลยว่าสวยมากนะ ราคาผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะอ่าสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวด ใครตามหาอยู่นะตัว HYBRID นะรีบๆเลยครับ แล้วก็ได้เครื่องตัว หนึ่งจุดแปด ด้วย ระบบไฟฟ้าข้างในเขาบอกเลยว่าจัดเต็มครับนะ นี่คือสภาพของรถเข้าใหม่ครับนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อรถได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องมาขึ้นเรื่องทำเรื่องที่กรุงเทพนะ เดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาเลยที่หน้าบ้าน แล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ รีบติดต่อหาผมเลยครับนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเยี่ยมชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับน้ำแมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ครับนะมี Toyota Altis ครับนะ หนึ่งจุดแปด HYBRID ครับนะมานำเสนอครับนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับนะ สวยๆอย่างนี้ครับนะ ใครตามหา HYBRID อยู่ครับ อย่าพลาดเลยนะ เพชรยนต์นำเข้ามาขายแล้วครับนะอ่าสำหรับคนที่ต้องการ HYBRID ครับนะ มาแล้วครับนะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ครับนะ ขอย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ราคานี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย อ่า แต่ถ้ามีประกันมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนี้ไม่เกิน หมื่นพัน แน่นอนนะ ประมาณนี้เลยหมื่นต้นๆครับนะหมื่นต้นๆ ใครที่ต้องการอยากได้รถติดต่อมาหาผมเลย ติดนั่นติดนี่ พี่ครับ ผมเคยไปทำนั่นไปทำนี่ ผมติดมา ผมสามารถซื้อรถได้ไหม ผมเงินเดือนเท่านี้ ผมซื้อรถได้ไหมนะ มาคุยกันครับนะ มาคุยกันเดี๋ยวผมแก้ปัญหาช่วยนะ ลูกค้าอยากได้รถครับ ผมก็อยากขายรถเหมือนกัน เรามาหาทางออกช่วยกันนะอ่าเรื่องประสบการณ์การทำไฟแนนซ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับนะ บอกเลยว่าผมนี้ประสบการณ์นี้บอกเลยว่าร้อยกว่าเคสนะร้อยกว่าเคสนะ ผมทำผ่านมาแล้วที่อื่นทำไม่ผ่าน แต่ที่ที่ผมนะกับลูกค้ากลับมาหาผมทำผ่านนะอ่าแค่คุยกันครับนะ ว่าติดปัญหาอะไรนะ ติดปัญหาอะไรคุยกันตรงๆครับ ผมมีสิบไฟแนนซ์ให้เลือกมากมาย เดี๋ยวพี่ไปไฟแนนซ์หลักไม่ได้ ผมมีไฟแนนซ์รองนะ แค่คุยกันครับนะ โอเคครับนะ มาในส่วนของตัว หนึ่งจุดแปด HYBRID ครับนะ ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าคันนี้สวยๆนะ นี่คือสภาพแรกเข้านะ อาจจะไม่สมบูรณ์นะ แต่บอกเลยว่าถ้าชงแล้ว คิว ซี แล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวสมบูรณ์สภาพป้ายแดงแน่นอน เพิ่งเข้ามากลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกันนะ อ่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่นะ ตัว HYBRID ครับโลโก้ สีฟ้าๆนะสวยๆเลยโครเมียมนี่นะ หลอดไฟครับโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running แอล อี ดี สองดวงเรียงกันสวยๆด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะอาจจะมีรอยแต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้เดี๋ยวผมเก็บงานให้แต่รับรองว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะเพราะที่นี่คันรถเกรด A ครับนะไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะอาจจะมีรอยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะกลัว เอฟ ซี จองไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอกรถเพิ่งเข้ามาทำไมเอามาถ่ายให้ดูครับนะก็นี่ครับพี่สภาพรถมือสองนะที่พี่ไปเห็นเต็นท์อื่นเต็นท์อะไรสภาพสวยๆคือนี่แหละรถสภาพอย่างนี้เลยเข้ามา เขาก็เอาไปเก็บงานนิดหน่อยนะแต่บอกเลยว่าไม่มีทำสีทั้งคันแน่นอนไม่มีนะเราไม่รับรถอย่างนั้นเข้ามาครับนะ ถ้ารับรถมาแล้วมาทำสีทั้งคันไม่ใช่รถเกรด A นะครับนะนี่รถเกรด A จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนี่สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้ครับนะหายากครับนะแล้วก็ตัวล้อครับนะ เป็นล้อแม็กอลอยครับนะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วสภาพสวยๆครับเป็นล้อปี สองพันยี่สิบสอง นะเป็นของดันลอป นะ มาในขนาดยางเนี่ยผมดูให้ สองศูนย์ห้า ครับทับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ครับเป็นแม็กอลอยขอบ สิบหก นะภายในซุ้มล้อครับนะ นี่การแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับนะดูรีวิวผมก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแหละครับนะบอกเลยว่าที่นี่คันรถเกรด A ครับนะเราเป็นตัวท็อปของประเทศแล้วนะเพชรยนต์เป็นตัวท็อปของประเทศแล้วเรียบร้อยครับนะมาพร้อมกับโลโก้ครับนี่ HYBRID ครับสวยๆโครเมียมนะตัวกระจกนี้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดีเลยนะเดี๋ยวตรงไหนที่ผมเก็บงานผมก็จะเก็บงานให้นะอาจจะมีลักยิ้มนะแต่เคาะได้แต่เคาะได้นะคันนี้สวยๆหายากครับนะอ่าด้านข้างครับนะ นี่แล้วก็ภายในซุ้มโช้ค อยู่ในสภาพดีเอาอย่างนี้ละกันคันนี้ถ้าชงเสร็จนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งเลย แต่เอามาให้ได้ดูกันก่อนนะแต่ถ้าชงเสร็จบอกเลยว่าสภาพเหมือนรถพวกนี้เลยนะ นี่สภาพชงเสร็จจะเหมือนรถพวกนี้เลยสวยๆแบบนี้นะด้านหลังครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยสองตำแหน่งครับนะ นี่นะตัวโคมไฟครับนะ แอล อี ดี Gliding ครับนะสวยๆเลยตัวโคมไฟนะสีสวยๆป้ายทะเบียนสวยๆครับนะสี่หกสองสามครับจำป้ายทะเบียนไว้แคปมาหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะเดี๋ยวผมจัดการหาที่ลงไฟแนนซ์ให้ นะใครที่ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่มาว่ากันนะแต่ผมเงินเดือนแค่ หมื่นสองพัน เองครับแต่ผมสุทธิแล้วรวม โอ ที ด้วยนะ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ซื้อได้นะ ซื้อได้นะครับนะมีสลิปเงินเดือนนะซื้อได้นะ แค่ติดต่อหาผมอาชีพเกษตรกรสามารถซื้อได้ไหมที่นี่ซื้อได้ครับนะ ที่นี่ซื้อได้ทำได้ด้วยนะที่อื่นยอดจัดอาจจะแค่ร้อยนะแต่สำหรับผมครับยอดจัดอยู่ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเลยนะยอดจัดได้สูงกว่าเพื่อนเพราะอะไรครับเต็นท์เราเป็นเต็นท์เกรด A ครับนะของไฟแนนซ์ อ่ารถก็เกรด A นะระดับเต็นท์ก็เป็นระดับเต็นท์เกรด A พรีเมียมพัดด้วยนะอ่าสวยๆอย่างนี้ครับนะล้อครับให้ดูก่อนนี่นะสวยๆครับนะ สัปดาห์ที่ สามสิบหก ครับนะของปี ยี่สิบสอง ครับ สภาพดอกยางยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะ การแต้มสีจากโรงงานครับนะ มีให้เห็นปกติเลย ครบๆอย่างนี้สวยๆแจ่มๆอย่างนี้หายากนะ หายาก โอเค โอเคมาในส่วนของสภาพภายในนะ ก่อนระดับแรกเลยมาดูที่ประตูก่อนนี่ประตูนะ ตรงนี้เขาจะหนาหน่อยนะ ตรงนี้เขาจะหนาหน่อยนะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว HYBRID อยู่แล้วครับนะ นี่นะ เรื่องความปลอดภัยนะระดับคานบอกเลยว่าความหนาของเขายังหนานะเขาทำให้ดูดินะยังหนาเลยนะสวยๆอย่างนี้ครับนะ กระจกออโต้ทั้ง สี่ ประตูครับนะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ ตัวปรับกระจกมองข้างภาพกระจกมองข้างมีมาให้แล้วเหมือนกัน สภาพคอนโซลตรงนี้สวยๆเลยตรงนี้เป็นหนังครับนะ นี่ ตรงนี้เป็นหนัง แล้วก็ตัวยางครับนะไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางจุดเม็ดอาร์คครับนะอยู่ครบปกติร่องซิลิโคนมีร่องการใช้งานนะ ไม่เคยถอดไปทำแน่นอนกลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเคยมีการถอดไปทำประตูนะจำไว้เสมอให้ดูตรงนี้นะ แล้วก็คาน B นะ หัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็คาน A นี่คาน A สภาพนี้สวยๆเลย ใครดูรถเป็นต้องดูคานพวกนี้ด้วยนะครับนะอ่าหัวน็อตนี่คมมากนะอ่าแต่เสียดายนะ HYBRID นะ น่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะ แต่ไม่เป็นไรนะอ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว N ที่นะ เป็นตัวเริ่มต้นนะอ่าราคาก็บอกเลยว่าโอเคนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ขออนุญาตเบรกเหยียบเบรกสตาร์ทครับนะ โอ้โหนะ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยนะ เขาเป็นระบบทำงานควบคู่นะทำงานควบคู่กับน้ำมันแล้วก็ตัวไฟฟ้านะอ่าตัวไฟฟ้าครับนะก็มีหมวด อี วี หมวดอะไรมาให้นะ สภาพของแบตก็มีการแจ้งเตือนครับ เลขไมล์แสดงผลข้อมูลอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง นี่นะ สวยๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกียร์ให้ดูแล้วกันนะ เข้าเกียร์ให้ดูชึบขนาดเข้าเกียร์อย่างนี้ขอเลื่อนรถแป๊บหนึ่งนะ อืมนะ นิ่งมากเลยอ่ะ เงียบมากเลยอ่ะ นะ เงียบมากเลย แล้วก็ที่ได้เข้ามาครับเพิ่มนะ คือเบรกมือไฟฟ้านะ เบรกมือไฟฟ้าเขามีมาให้แล้ว ตัวเกียร์สามารถใช้งานได้ปกติ ส่วนหน้าจอก็ไม่ได้แตกต่างจากจากตัวธรรมดาเท่าไหร่ก็เป็นหน้าจอตรงนี้ แต่สามารถไปเปลี่ยนได้นะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนหน้าจอผมแนะนำนะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรกับเขาหรอกนะ จออัลฟานะ แรมแรมสี่นะแรมแรมแรมสี่รอมแปดหรือเปล่านะประมาณนี้นะ นี่เครื่องก็สตาร์ทขึ้นมาเองครับนะ เครื่องสตาร์ทขึ้นมาเองแต่บอกเลยว่าเงียบมากนะอ่าเนี่ยเขาก็มีโชว์ครับนะ อ่ามีโชว์ครับนะ ตัวรถครับตัวใดกำลังปั่นไฟเข้าไปชาร์จที่แบตเตอรี่นะอ่าเขาก็มีมาให้นะ แบตเตอรี่เปลี่ยนนี้ทุกๆสิบปีอยู่แล้วนะเขาก็จะมีการ service สามารถนำเข้าศูนย์ได้ปกติครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะกล้องบันทึกด้านหน้าเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับมี memory card พร้อมแล้วตัวนี้ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มครับนะ ส่วนใครอยากติดตั้งเป็นกล้องถอยไปติดตั้งเพิ่มได้เขามีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวธรรมดามากก็มีมาให้ option มีมาให้ อ่าแต่ที่ดีคือเป็นรถ HYBRID นะ อ่าผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอาไปวิ่งงานพวกงาน Grab งานงานอะไรงานรับคนนี่นะ เชื่อไหมเขาวิ่งหลังเลิกงานนะหกชั่วโมงนะ หกชั่วโมงนะเขาเติมน้ำมันแค่สองร้อยกว่าบาทเอง วันนั้นเขาได้มาประมาณพันหกนะ เออกำไรอยู่นะกำไรล้วนๆเลยนะแล้วก็ที่ที่เก็บของครับนะช่อง ยู เอส บี มีมาให้ครับนะแล้วก็ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะ มีมาให้เหมือนกันนะ ผมแนะนำใครจะเอาไปขับไปทำงานผมแนะนำให้มีงานประจำนะแล้วซื้อไปขับตอนหลังเลิกงานดีกว่านะเป็นอาชีพเสริมนะ ดีกว่านะดีกว่าหรือหรือใครอยากจะออกมาทำเป็นอันนี้เลยอย่าเพิ่งออกจากงานเก่าครับนะ มาซื้อรถก่อนแล้วค่อยออกจากงานเก่าแล้วค่อยเอาไปวิ่งงานนะผมแนะนำอย่างนี้จะซื้อง่ายกว่านะจะซื้อง่ายกว่าใครอยากได้รีบติดต่อเลยนะอุปกรณ์ครับนะเล่มคู่มืออะไรมีให้ครบปกติครับคอนโซลด้านหน้านี้ไม่มีรอยของแดดเลียส่วนตัวเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตหุ่นยนต์ครับเข้ารูปนะไล่ด้วยด้ายสีขาวนะสวยๆอย่างนี้แจ่มๆเลยเปิดมาเอาเปิดแล้วนี่หว่า ขออภัย เอฟ ซี นะขออภัยแต่บอกเลยว่าเจ๋งสุดนะต้องคันนี้เลยนะ คันแรกที่เรานำเข้ามานะตัวอ่า ไอ ตัวไออัลติสอัลติสขออภัย ซีนะเป็นตัวอัลติส HYBRID นะเป็นตัวแรกที่เรานำเข้ามานะสภาพสวยๆครับนะแล้วก็ตัวด้านหลังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะครับนะความกว้างเขาก็เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะมีช่องแอร์มีอะไรอยู่ครบครับนะสภาพตัวเบาะเป็นเบาะแรกเข้าตรงนี้ผมทำความสะอาดให้นะน่าจะเป็นเหงื่อนะ โอเค โอเคมีมาให้แล้วเหมือนกันสภาพสวยๆสภาพหลังคาไม่มีรอยยันมหาอุดครับนะคานบีหัวน็อตคมกริบทุกตัวสภาพสวยๆนะหูช้างไม่มีการสึกหรอนี่คือสภาพแรกเข้านะ เอฟ ซี นะ ย้ำอีกทีครับนะราคา เจ็ดแสน ไม่ใช่ เจ็ดแสน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ขออภัย เอฟ ซี นะลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะลิ้นพันกันหมดแล้ววันนี้เหนื่อยมากถ่ายมาสี่คลิปแล้วนะ ถ่ายมาสี่คลิปนะนี่ ล้ออะไรเขาถอดไปทำความสะอาดนะอ่าแต่ไม่มีปัญหาครับต้องมีให้ลูกค้าอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบปกตินะสภาพภายในที่เก็บล้อบอกเลยว่าสวยมากจุดเม็ดอาร์คจุดไรอยู่ครบครับนะแล้วก็กันรอยครับอยู่ในสภาพดีนะตัวยางนี่นะอ่า เป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะอันนี้เป็นฝุ่นนะเป็นฝุ่นนะแต่เป็นสีเดียวนี่ผมถูให้ดูเลยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนสภาพของขายึดไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี่คมกริบ อย่าให้ดูฝั่งนู้นด้วยนะ สภาพสวยๆหัวน็อตสวยๆอย่างนี้หายากนะ รีบติดต่อหาผมเลยเลยนะ ไม่ว่าท่านจะซื้อกับเซลล์ท่านไหนนะ เงื่อนไขเดียวกันหมด นะ แต่ดูคลิปผมแล้วนะ ติดต่อหาผมได้นะ ผมก็ ผมก็เหนือเหนืออยู่แล้วอะเรื่องไฟแนนซ์นะ มาหาผมเถอะนะ มาหาผมเถอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะอ่าตัวเครื่องเขาก็จะแตกต่างจากบล็อกของ อ่าตัวธรรมดาหน่อยนะเขาก็จะมีโลโก้ครับ Toyota มีมาให้เป็นตัวสีฟ้าอย่างนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะ ก็เป็นสี่สูบสิบหกวาล์วเหมือนกันนะสี่สูบสิบหกวาล์วเหมือนกัน แรงม้าอ่าถ้าตัวธรรมดาเขาจะเป็น ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แต่อันนี้เขาจะเป็นบวกขุมกำลังนะของตัวมอเตอร์ด้วย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วย รวมกันก็จะได้ ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า อ่าถือว่าโอเคเลยอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบครับนะ HYBRID อยู่แล้วนะ HYBRID อยู่แล้วนะ ใครที่ต้องการครับรีบๆเลย หรือใครที่มีความคิดว่าตัวเองอยากได้รถไฟฟ้านะ ให้พี่ให้พี่คิดดูนะ ค่ายใหญ่ๆนะ ขนาดตัว โตโยต้านะเขายังไม่ทำรถไฟฟ้ามาเลยนะ เขามาพัฒนาเรื่องรถ HYBRID นะ เพราะอะไรเพราะอะไรเอออ่าน่าคิดนะน่าคิดนะ เพราะอะไรนะอ่าแล้วก็สภาพของฝากระโปรงครับอยู่ในสภาพดีนะ แล้วก็ตัวโตโยต้าครับนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน นี่หัวน็อตนี่คมกริบมากนะทั้งสองฝั่ง อ่าตัวคานด้านหน้าครับสีสวยสภาพเครื่องยนต์นี้แจ่มๆครับไม่มีรอยของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งนะแบตเตอรี่สตาร์ทนี่แบตเตอรี่ตัวนี้นะไม่ใช่แบตเตอรี่ไอตัว HYBRID นะ แบตเตอรี่ตัวนี้บอกเลยว่าเกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะอ่าไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับนะเปลี่ยนให้เลยนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะฝากระโปรงอยู่ในสภาพดีตัวสติกเกอร์อะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะขอย้ำอีกทีครับนี่คือ Altis หนึ่งจุดแปด HYBRID ครับนะปี สองพันยี่สิบ นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะรีบติดต่อหาผมเลยนะโอเคครับนะสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่มาแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ